ทาง
ทางมีให้ไปไม่ไป
ผมว่าไปทางว่าถึงไม่นานแล้ว
ลุยแหลก
ตรงเนี้ยนะที่ผมข้ามไม่ได้หรอ เมื่อกี้พี่จะข้ามแบบ เดี๋ยวไปหาไม้กระดานมามั้ง
นะ
หลุมอ่ะมันจะมี
ทำหลุมยักษ์แล้วครับ
เดี๋ยว เอาอันนี้ไปไว้ข้างหน้าดีกว่าเอาของไว้ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวคว่ำร่วง <laughs> ดูทาง ขี่เข้ามาในคันนาเลยนะครับเนี่ย โอ้
มาทำไมนะ
นั่นน่ะดิใครพามาเนี่ย
พี่หนึ่งอ่ะดิ ไปก็ไป
เอ้า
มา
โอ้หนึ่งคันสองคันทำไม
ผ่านหนึ่งคัน
นี่มันเป็นร่องที่เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้มันถึงเนี่ยไอ้บอลต้นไม้ที่เราจอดอ่ะอย่างเงี้ย
ทำได้อะ
เนี่ยก็เลี้ยวออกนี่ก็ถนนขี่สบายแล้ว
เดินเข้าหมายแบบ เครียดเลย เอาลงตรงไหน
ตรงๆเลยตรงๆอย่าหักนะ ลงตรงๆเลย
ขาเกียร์ไปเนี่ย
ผมเอากดเกียร์ก่อน
กดเกียร์ก่อน
เดี๋ยวเร่งวิ่งพรวด ไป
คันนึง
หายแล้ว
นั่นมันไม่เสมอ
ทางมีไป
เนี่ยเหรอ
ทางนี้มันสูงกว่า
ถ้าทางเนี้ยลงแบบเนี้ยได้
วิ่งเหินเลยอ่ะ
ถ้ามีไม้เนาะ
มึงอะไรมึงจะเอ็นไปไหนอ่ะ
ตามตรงตามตรงปิดเกียร์คาเกียร์ยัง
กดแล้ว
เอายก
ยกข้ามร่องนะครับ
คนทำนาคงยังงงว่าไอ้เหี้ยพวกนี้ก็ทำอะไรกันนะ
เมื่อกี้ไปถามลุงลุงบอกไปไม่ได้
ฮะ
ไปได้แล้ว
มึงจะไปอ่ะทีนึง
เอาลืมเบ็ดเลยเบ็ดเปิดก็ลืมหมดเลย
เข้าหมายนะครับ
ก็
เข้าหมาย
ไปรถไฟ
กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว ลุยครับ ไปครับต่อ ครับ ไป ขี่เลาะลุยคันนามาเลยนะครับเนี่ย ครับ ยาวไป เนี่ยครับชีวิตพวกผมก็มีอยู่แค่เนี้ยครับผม กว่าจะหาหมายตกปลาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับก็ต้องลุยต้อง อะไร เยอะแยะครับ ป่าข้าวหมดเลยนะครับรอบๆ คือจะเข้าไปหมายข้างในนะครับข้างในอ่ะมันมีคลองอยู่นะครับ ก็จะขี่เข้าไปในคลองนะครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับคลองอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็ถึงแล้วครับ ร้อยถึงหมายแล้ว
เนี่ยถ้าเกิดมันไม่นี่นะมันข้ามได้มันแค่หน่อยเดียวเองนะพี่
ก็เนี่ยมันที่นี่
เออ เข้ามาได้กี่ตัว
โอเคครับ
สองตัวหลุดไปสอง โดดหลุด
เพราะว่าร่องนี้ปลาเยอะกว่า
ตกปลาต่อครับ
ร่องเนี้ยปลาเยอะกว่าเพราะมันมีโง่ขวางตรงนี้
มันมีคนตีกระบี่